ไอเดียการสร้างปฏิสัมพันธ์ง่ายๆสำหรับการสอนออนไลน์ด้วย Google Slides ครูทุกคนทำได้ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะครับ มาสร้างสิ่งแวดล้อมให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ในการเรียนรู้มากขึ้นกันเลยครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานนะครับ Google Slides ในการทำให้นักเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กลุ่ม มีปฏิสัมพันธ์กับชั้นเรียนมากขึ้น ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บไอเดียไปใช้จริงกันครับ ก่อนอื่นนะครับทุกท่านก็จะต้องมาที่ Google Drive ของตนเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเข้ามาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์เพื่อจัดระบบระเบียบแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดคลิกขวานะครับที่พื้นที่ว่าง หรือว่าจะกดที่ คำว่าใหม่ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมกดคลิกขวาแล้วก็ กดเลือกไปที่ Google Slides นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการพิมพ์ชื่อก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์ว่า TDS Activity นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนคุณครูอยากจะตกแต่งสไลด์ไหมอยากเพิ่มเติมอะไรก็สามารถที่จะทำได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้เป็นเพียงวิธีการแล้วก็ไอเดียเท่านั้น หลังจากที่เราได้ไฟล์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูนะครับว่าเราจะแชร์ยังไงครับ โอเคครับ แบบแรกนะครับ หรือว่าวิธีการแรกเนี่ยก็จะแชร์ไปเพื่อใช้ทั้งชั้นเรียนนะครับ ซึ่งคุณครูอาจจะให้นักเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครู โดยคุณครูอาจจะตั้งคำถาม อาจจะให้ตอบคำถามบางอย่าง อาจจะให้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับ ที่คุณครูสร้างขึ้นมา แล้วให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ข้อมูลลงไปในแต่ละสไลด์เรียงตามเลขที่ของตนเองนะครับ ในที่นี้ผมจะลองทำไว้สัก 5 เลขที่ก็แล้วกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับผม หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่มแชร์1ครั้งนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นอีเมลของสถานศึกษานะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนตรงนี้ นะครับ ให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ กดคลิก1ครั้งให้กับทุกคนที่มีลิงก์ หลังจากนั้นตรงนี้สำคัญมากครับ ต้องเปลี่ยนจากคำว่ามีสิทธิ์อ่านเนี่ยเป็น Editor นะครับ กดคลิก1ครั้งเป็น Editor หลังจากนั้นนะครับก็ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้ง่ายและสะดวกเนี่ยก็ทำการย่อลิงก์ให้สั้นนะครับ ในที่นี้ผมก็จะทำการย่อลิงก์นะครับผม กดวางนะครับ แล้วก็กด create ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทำการ copy เมื่อเราได้ลิงก์สั้นแล้วนะครับ เราก็จะส่งลิงก์ไปตามช่องทางต่างๆ ที่คุณครูใช้ติดต่อสื่อสารกับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Group ปิด Facebook Messenger เดี๋ยวเราจะไปทดลองพร้อมๆกันนะครับ ว่าเมื่อนักเรียนเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับ โอเคครับผมก็จะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก3คนนะครับอันนี้คนที่1ก็จะเข้าลิงก์ไปเลยนะครับผม อันนี้คนที่2นะครับแล้วก็อันนี้เป็นคนที่3นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ตั้งโจทย์ง่ายๆให้กับนักเรียนนะครับเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ตอบคำถามง่ายๆนะครับโดยการบอกว่าจงบอกชื่อเว็บไซต์ที่ตนเองใช้เพื่อเรียนรู้มา2เว็บไซต์นะครับซึ่งนักเรียนก็จะต้องพิมพ์ไปในสไลด์ที่เป็นตามเลขที่ของตนเองนะครับสมมุติว่า นักเรียนคนนี้นะครับเป็นเลขที่2ก็จะอยู่ที่สไลด์ที่2นะครับก็จะมีพื้นที่ในการให้นักเรียนพิมพ์คำตอบตรงนี้ นะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่า Youtube นะครับ Youtube แล้วก็คนนี้พิมพ์ test นะครับในลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะครับคนนี้นะครับก็จะเป็นนักเรียนที่เป็นเลขที่3นะครับก็จะพิมพ์คำตอบของตัวเองลงไปสมมุติว่าพิมพ์ว่า Facebook แล้วก็อันนี้จะพิมพ์เป็น วิกิพีเดียก็ได้นะครับวิกิ พีเดียนะครับในลักษณะแบบนี้ ซึ่งคุณครูนะครับก็จะเห็นคำตอบของนักเรียนเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการที่1ในการที่จะให้ นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับพิมพ์คำตอบของตนเองเข้ามา ง่ายๆแบบนี้ครับทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าวิธีการที่2ถ้าเกิดครูจะแบ่งออกเป็นกลุ่มแล้วให้นักเรียนสืบค้นหรือว่าทำงานร่วมกันเนี่ยจะทำแบบไหนให้ง่ายและสะดวกต่อนักเรียนครับไปดูกันเลยแบบกลุ่มครับ โอเคครับสำหรับการแชร์เพื่อใช้เป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณครูจะต้องแบ่งกลุ่มก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบ่งจาก ClassDojo Online Stopwatch นะครับหรือว่า Wheel of Name หรือว่าเครื่องมือในการจัดกลุ่มจัดกลุ่มต่างๆก็ได้นะครับและเมื่อแบ่งเสร็จแล้วเนี่ย step ที่2คือการสร้างไฟล์ขึ้นมามากกว่า1ไฟล์หรือการสร้างไฟล์ตามจำนวนกลุ่มครับ เพราะอะไรครับถ้าเกิดไฟล์เดียวแบบนี้แล้วเนี่ยใช้ทุกกลุ่มไม่ work แน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับผมจะขออนุญาตกดปิดกากบาทตรงนี้ออกไป คุณครูก็จะทำการกดคลิกขวาไปที่ไฟล์ต้นฉบับ1อันนะครับกดคลิกขวาเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้กดที่คำว่าทำสำเนา ในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อทำสำเนาเสร็จแล้วนะครับคุณครูก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับอาจจะอันนี้เป็นกลุ่ม2นะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับในกลุ่มนั้นๆซึ่งก่อนที่จะทำการทำสำเนาเนี่ยแนะนำว่าให้คุณครูเนี่ยออกแบบโจทย์ไว้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นนะครับโจทย์ผมง่ายๆว่าหรือว่าตามหัวข้อตามที่คุณครูจะออกแบบก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าคุณครูจะไปออกแบบกิจกรรมกลุ่มแบบไหนอันนี้เพียงแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับหลังจากที่คุณครูออกแบบโจทย์แบบนี้แล้วครับสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือการกดแชร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Editor นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นนะครับให้คุณครูเนี่ยทำการคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนตามช่องทางต่างๆ ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดจะให้ง่ายเนี่ยก็ทำการย่อลิงก์ก่อนก็ดีนะครับ ถ้าเกิดไม่ย่อแล้วมันอาจจะยาวหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดส่งไปตามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Google Meet ในช่องแชทนะครับ ใน Zoom ที่เป็นช่องแชทหรือว่าใน Line Group ใน Facebook Messenger ใน Facebook Group ต่างๆเนี่ยนักเรียนก็กดเข้าที่ลิงก์ได้เลย แต่ถ้าเกิดจะให้ดูง่ายเนี่ยก็ทำการย่อลิงก์นะครับ ในลักษณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดมีมากกว่า 2 กลุ่มก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดทำสำเนา หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะครับ ให้เป็นกลุ่มที่ 3 นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในไฟล์นั้นๆนะครับ เมื่อเข้ามาในไฟล์แล้วก็อาจจะเปลี่ยนโจทย์ด้วยก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดจะให้สะดวกต่อนักเรียนเนี่ยคุณครูก็อาจจะมอบหมายเฉพาะเจาะจงลงไปเลยนะครับ อาจจะสืบค้นประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ในช่วงสมัยพศนี้ถึงพศนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงพศนี้ถึงพศนี้ก็จะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตอนที่นักเรียนกลับมานำเสนอเนี่ยก็จะได้เห็นข้อมูลที่หลากหลายด้วยนะครับ สมมุติว่านี้เป็นกลุ่มที่3นะครับ คุณครูก็จะต้องแชร์ใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ทำขั้นตอนในลักษณะแบบเดิม เสร็จแล้วก็ทำการย่อลิงก์แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียนนะครับ แยกเป็นรายกลุ่ม แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้ามาช่วยกันทำงานในไฟล์นั้นๆนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อทำงานเสร็จแล้วก็อาจจะย้อนกลับมาร่วมกันอภิปรายในกลุ่มใหญ่ในห้องใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับ ในวันนี้นะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไอเดียง่ายๆ ในการใช้ Google Slides นะครับ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทั้งชั้นเรียน กิจกรรมที่เป็นคู่ กิจกรรมที่เป็นกลุ่ม เชื่อว่าคุณครูแต่ละท่านสามารถเก็บไอเดียนี้และนำไปออกแบบไปปรับใช้กันต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์และเป็นเรื่องที่เฮ้ยน่าสนใจน่าลองนำไปปรับใช้นะครับ ก็อย่าเก็บคลิปนี้ไว้ดูคนเดียวครับ ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย และที่สำคัญที่สุดดูจบแล้วอย่าลืมทดลองนำไปใช้จริงด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวีดัสสวัสดีครับ